กราบนมัสการพระ Ajahn ที่เคารพ ดิฉันมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชอบทำบุญมากแต่มีสามีที่ไม่ชอบทำบุญเลยทุกครั้งที่ทำบุญจะต้องแอบทำ บางครั้งถ้าต้องไปทำบุญต่างจังหวัดก็จะต้องโกหกโดยมีดิฉันเข้าไปเกี่ยวข้องทุกครั้ง ในวงเล็บนะครับโกหกว่าไปธุระกับดิฉัน ดิฉันรบกวนเรียนถามพระ Ajahn ว่าเพื่อนดิฉันและดิฉันจะบาปไหมเจ้าคะ
คือ ถ้ามีเจตนาที่จะพูดเท็จ พูดสิ่งที่ไม่จริงอย่างนี้ก็ตัวบาป แต่จะบาปมากบาปน้อยก็อยู่ที่เหตุผล ในการพูดเท็จ ธรรมะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ควรจะ พูดตรงๆนะเพราะว่า เราทำบุญแล้วก็ <coughs> ทำ สิ่งที่ดีเราทำแล้วก็มีความสุข มีความภาคภูมิใจ ก็จะ มันจะผิดตรงไหน ธรรมะว่ามันไม่ควรจะเกรงใจในเรื่องการทำบุญจนเกิดไป ว่า ก็ควรจะ สั่งสอนสามีให้ ฉลาดกว่านี้หน่อยและเราแสดงว่าเราขาดในการ อบรม สามี บอกว่าเขาจะพอใจไม่พอใจเราก็จะทำอย่างนี้ เขาจะว่ายังไงเรื่องของเขาแต่ว่าไม่นี้ก็เป็นความพอใจของเรา บางทีก็ต้องเด็ดขาดสักหน่อยบางที
เคยได้ยินมาว่า
มานั่งตอนนี้นะพระท่าน
เคยได้ยินมาว่าถ้าไปเรียนธรรมะหรือนั่งสมาธิกับครูบา Ajahn ที่เก่งๆท่านจะแผ่บารมีของท่านช่วยให้ลูกศิษย์เข้าถึงสมาธิได้ง่ายจริงหรือไม่เจ้าคะ
ไม่รู้ว่าอาตมาไม่เก่ง ขนาดนั้น
กราบนมัสการพระ Ajahn ขอความกรุณาพระ Ajahn ช่วยอธิบายความหมายอย่างละเอียดลึกซึ้งของประโยคบนเสื้อยืดประจำปีเสือนี้เจ้าค่ะ
อาตมาน่าจะจำได้นะ คือ กิเลสต่างๆนี้บางทีเราใช้ ภาษา ทางแบบ สำนวนนักรบ ว่าต้องฆ่ากิเลสต้องสู้กับกิเลสต้องชนะกิเลส ซึ่งเหมือนก็ มีส่วนที่ดีในการทำให้แบบ ตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังกับเรื่องกิเลส แต่ว่าบางทีก็ทำให้เรามองให้มันเป็นกิเลสเป็นของจริงของจัง แต่ที่จริงมันก็เป็นเรียกว่าเป็นเสื่อกระดาษมันดูจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็คิดปรุงแต่งขึ้นมา เพราะนั้น ก็อยากเห็นว่ากิเลสมันก็ไม่น่ากลัวถึงขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่ดุร้ายที่เรา แก้ไม่ได้ที่ คืออุปมาก็เป็นการอุปมา ของโบราณ เรื่อง ผู้ที่เดินทางกลับบ้านตอนค่ำเจองูตัวใหญ่นอนทับทาง เกิดกลัวไปไม่ได้ ทางอื่นก็ไม่มี วิตกกังวลเครียด จนกระทั่งพระจันทร์ เต็มดวงขึ้น ก็ <coughs> เห็นว่า งูตัวนั้น จริงๆไม่ใช่งูก็เป็น เชือกเท่านั้นเอง พอเห็นว่างูเป็นเชือกแล้วก็หัวเราะตัวเองก็กลับบ้าน อารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นความกลัวความกังวลความเครียดหายทันที หายเพราะเห็นว่าสิ่งที่นึกว่าเป็นงูจริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นแค่เชือก ทีนี้เราก็เปรียบเทียบกับการเห็น ก็เห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ก็เป็นสักแต่ว่าเรื่องของธรรมชาติเกิดขึ้นดับไปเป็นกระแสนี้ กิเลสต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะความสำคัญผิดหรือว่าความ มั่นหมายผิดว่าเป็นเราเป็นของเรา ก็หายทันทีเพราะปัญญาซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกับพระจันทร์เต็มดวงก็เกิดขึ้น เพราะนั้นก็กิเลส ก็ดูทีละข้อนี้ก็โอ้น่ากลัวแต่ทั้งหมดนี้มันอยู่ได้เพราะความคิดผิดบางอย่าง นั้นเมื่อมันก็แก้ที่ความคิดผิดมันก็ฟุบมันก็หายแล้วก็เผาได้
กราบนมัสการพระท่าน Ajahn เมื่อนั่งสมาธิจนจิตสงบแล้วเอาสติไปรู้ส่วนต่างๆของร่างกายก็เกิดความรู้สึกคล้ายยุบยิบที่ละเอียดมากตามผิวกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่สติจับ บางครั้งรู้สึกไปทั่วตัวแม้กระทั่งบนลิ้นในวงเล็บ ซึ่งจะรู้สึกยุบยิบหยาบกว่าบนผิวกายปิดวงเล็บและในลำคอพร้อมกันนั้นก็ยังมี prickling sensation ตรงนั้นตรงนี้ แม้เมื่อออกจากสมาธิแล้วก็ยังรู้สึกอยู่อีกระยะหนึ่งและบางครั้ง prickling sensation ก็เกิดขึ้นเองแม้ขณะกำลังเดินอยู่ ขอท่าน Ajahn เมตตาช่วยอธิบายและแนะนำด้วยค่ะ
ก็อาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นที่กาย ในตำราหรือในคัมภีร์ ความรู้สึกเหล่านี้ท่านจะจัดอยู่ในเรื่องของปิติ นี่แล้วเราก็จะคิดว่าปิติก็อิ่มใจแบบมีความสุขแต่ว่าความรู้สึกแปลกๆอยู่ที่เกิดที่กายเหมือนบางทีก็เหมือนกับมดไต่หรือว่าเกิดคันเกิดอะไรขึ้นมาร้อนๆเย็นๆหรือว่าคันๆเนี่ย ก็ทั้งหมดนี้ท่านจะถือว่าเป็นส่วนของปิติ แต่เราจะตั้งชื่ออย่างไงก็ตามก็คือหน้าที่ของเราก็คือรู้ รู้อยู่ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่แอดใจไม่กลัวไม่กังวลไม่ปรุงแต่ง นั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่จะเป็นภาพนิมิตจะเป็นความรู้สึกแปลกๆจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับบางส่วนของร่างกายหาย หรือว่าตัวเองกำลังลอยไปอยู่ใน อากาศหรือว่ากำลังจะสุดลงไปในดินเราก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือ รู้อยู่อย่างเดียวก็ไม่ต้องไป จัดสรรไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปทำอะไรเรามีหน้าที่รู้แล้วโดยถือว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นยอมดับไปเป็นธรรมดาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายของมันเอง